ดีเซล สี่สี่ศูนย์สาม นะครับถอยเข้ามารางสี่นะครับทำขบวน รถสินค้าแลนบริดจ์ที่ เจ็ดเก้าห้า ชุมทางทุ่งสง-กันตังนะครับ ถอยเข้ามาอย่างนิ่มนวลนะครับ ถอยเข้ามานิ่มๆนะครับ พ่วงอย่างสวยงามและเบามือ ขอพ่วงล็อกแน่นสนิทดีทำการต่อท่อลมเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนทำขบวนออกนะครับ ริ้วขบวน เจ็ดเก้าห้า วันนี้นะครับก็มีจำนวน สิบ คันนะครับ ห้า คันแรกเป็น ตู้คอนเทนเนอร์เอเวอร์กรีน ยี่สิบ ฟุตเขียวๆล้วนๆห้าคันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ห้าคันสุดท้ายจะเป็น แคร่เปล่าของมาเลเซียนะครับหรือ บี ซี เอฟ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการ เร่งรอบเครื่องยนต์เพื่อทำลมนะครับเพื่อ สร้างลมห้ามล้อ ใช้ในการห้ามล้อขบวนรถนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนขั้นพื้นฐานนะครับในการ ทำงานก่อนออกเดินทางนะครับ โอ้โห เครื่อง Caterpillar สามห้าหนึ่งหก บี เอช ดี นะครับ ลั่นสุดๆนะครับวันนี้โอ้โห ผ่อนลงมาแล้วนะครับผ่อนลงมาแล้ว เข้าสู่เครื่องเดินรอบปกติ ขบวนรถสินค้าแลนบริดจ์ที่เจ็ดเก้าห้าชุมทางทุ่งสงปลายทางกันตัง นะครับออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงไปเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ รับห่วงทางสะดวกหนึ่งยกแล้วไปต่อนะครับ วันนี้ริ้วขบวนก็น่าจะดูสวยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าคุมโทนบริษัทเดียวกันล้วนๆนะครับ ห้าคันแรกเป็นตู้คอนเทนเนอร์เอเวอร์กรีนขนาด ยี่สิบ ฟุต บรรทุกคันละสองตู้นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น แคร่ วี ซี เอฟ มาเลเซียเปล่านะครับ เอาไปรับคอนเทนเนอร์บรรทุกที่ สถานีกันตังในช่วงของขากลับเป็น เจ็ดเก้าหก นะครับ และคันสุดท้ายผ่านไปแล้วสวยงามมาก นะครับ ก็ได้ข่าวว่า สี่สี่ศูนย์สาม นะฮะ มีปัญหา เรื่อง ระบบเครื่องยนต์บ่อยนะฮะก็ส่งซ่อมต้องส่งบ่อยมาก แล้วก็เอามาวอร์มกับรถสินค้าสายใต้เป็นหลักนะครับ เครื่องหมายป้ายท้ายเรียบร้อยดี ค่อยๆผ่านประแจเข้าสายกันตัง นะครับ